ค่ะ ชาวราศีเมษทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ มาราศีเมษค่ะ อยากรู้ไหมดวงชะตาของคุณแหม เข้าปี 2565 แล้วนะ 2022 และเดือนที่ 2 เดือนกุมภาพันธ์เวียนมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษคิดหวังสิ่งใด อยากทำสิ่งใด ได้ทำกันบ้างหรือยังคะ 1 เดือนที่ผ่านมา วันนี้ค่ะราศีเมษค่ะจะทำหรือไม่ทำไม่เป็นไรนะ เดือนที่ 2 เรามาดูแนวโน้มกันดีกว่านะคะ อันนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวมไม่ได้ตั้งต้นด้วยวันเดือนปีเกิดนะคะ เป็นภาพรวมของชาวราศีเมษโดยตรง ดังนั้นชาวราศีเมษดวงของคุณจะมีโอกาสเกิดขึ้นตามคำพยากรณ์ถึง 100% หรือไม่เกิดเลยก็ได้ หรืออาจจะเป็นบางช่วงบางตอนทำให้คุณมีสติ รู้เท่าทันดวงชะตาและ มีสติในการใช้ชีวิตไม่ก้าวพลาดนะคะ ทีนี้การที่ดูดวงแบบนี้นะคะ ต้องเปิดใจกว้างๆ เพราะว่ามันต่างกันด้วยวันเดือนปีเกิดนักษัตรเกิด วันเวลาเกิดวันเวลาตกฟากนะคะ รวมถึงบุญกุศลหนุนดวงชะตาไม่เหมือนกัน อายุก็ไม่เหมือนกัน จงฟังไว้เป็นแนวทางรู้เท่าทันดีกว่าไม่รู้อะไรแล้วล้มทั้งยืนนะคะ เรามาดูกันค่ะ ชาวราศีเมษประจำเดือนกุมภาพันธ์ ภาพรวมหมอวาดบอกตรงๆไพ่ดีมาก ดีจริงๆ จังหวะดวงนะคะ ดีมากๆ เพียงแต่ว่าคุณแต่ละคนเนี่ยจะมีฐานบุญ และกรรมเขาเรียกว่ากรรมไม่บังกรรมเปิดนะคะ หรือว่ากรรมตามไม่ทันทำให้ดวงของคุณมันเขาเรียกว่ามันสว่างไสวไม่บดไม่บัง ไม่ทับซ้อนจนเราแบบว่าพบเจอแต่สิ่งดีๆ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีเมษเร่งทำบุญนิดนึงนะคะ เพราะว่าไพ่ทับดวงชะตาของชาวราศีเมษเป็นไพ่หนึ่งเหรียญใหญ่ เป็นไพ่แห่งโชค โชคลาภ โชคฟุกฟุก โชคที่เราไม่เคยได้นะคะ อะไรที่คาดไม่ถึงเรื่องของการเงินการทอง มันจะเข้ามาในชีวิตในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ทีนี้ มันอยู่ที่ว่าฐานบุญของคุณนะมัน จำเพาะเจาะจงด้านไหน เช่นอยู่ดีๆลูกหนี้ไม่คืนเงิน คุณได้เงินก้อนจากลูกหนี้โบเช็คค่ะ หรืออยู่ดีๆคุณซื้อลอตเตอรี่ไม่เคยถูกเลยปีที่แล้ว ถูกเต็มที่รางวัลเล็ก2ใบ เดือนนี้มีลุ้นถูกรางวัลค่ะ หรือดีไม่ดีคุณ สร้อยคอทองคำคุณหายไปนานแล้วหาไม่เจอ คิดว่าหายไปแล้ว ลืมมันไปแล้ว สุดท้ายคุณเจอ นี่คือความฟุกๆที่มันจะประเด็งประดาเกิดขึ้นในเดือน กุมภาพันธ์ของชาวราศีเมษมันมาแล้ว เพราะฉะนั้นทับดวงอย่างนี้ดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้เราไปดูในเรื่องของการงานก่อน การงานของชาวราศีเมษนะคะ คุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการ ติดต่อ ถ้าคุณติดต่อ กู้เงินเพื่อมาหมุนเวียนในองค์กรสำเร็จนะคะ แต่อาจจะมีการเรียกเติมเพิ่มเติมเอกสาร หรือตอบคุณช้า หรือตอบ คุณผ่านนะ ช้าแต่มีเกณฑ์ว่าผ่านนะคะ มีเกณฑ์ว่าผ่าน กู้ธนาคาร ช้าหน่อยเดินเรื่องช้าหน่อยขอเอกสารเพิ่มแต่ผ่านถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะหรือคุณมีเกณฑ์ติดต่อเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่สถาบันการเงินต่างๆก็จะผ่านไปลุล่วงไปได้ด้วยดีแต่ใช้เวลานิดนึงผ่านแน่นอนนะคะใครที่เคยเป็นหนี้เป็นสินขึ้นลงขึ้นศาลจะมีการพูดคุยประนอมหนี้กันง่ายขึ้นทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดเลยนะคะที่ค้างคาคาราคาซังมันจะคุยกันอรุ่มอร่วยกันมากขึ้นเรื่องของการชดใช้ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีนะคะทีนี้ งานอะไรของคุณก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะถ้าคุณทำคุณเป็นบัญชีโหเดือนนี้เดือนแต่ก่อนนั้นเครียดเดือนนี้ทำอะไรมันง่ายเข้าทางไปหมดเลยทำอะไรก็ถูกผิดพลาดแทบไม่มีมันจะเป็นลักษณะของ คนที่ทำงานแบงค์นะคะหรือว่าดวงราศีเมษบางดวงชะตาอาจจะได้รับโบนัสได้เงินพิเศษจากวันตรุษจีนจากอะไรมากบ้างน้อยบ้างตามความเจริญขององค์กรของคุณนะคะคุณก็จะมีเกณฑ์ได้ราศีเมษมีเกณฑ์ได้ควรซื้อหวยควรซื้อลอตเตอรี่หรือซื้ออะไรไปบ้างนะคะวันที่จะลอตเตอรี่จะออกมีเงินตก1บาทมีเงินตก2บาท แนะนำว่าเราไม่ควรก้าวข้ามผ่านเหรียญที่เป็นมงคลนะคะเงินเนี่ยใครๆก็เทิดทูนถูกไหมคะถ้าคุณเจอคุณเอามาแล้วไปหยอดใส่กระปุกที่เขาเรียกว่าตั้งตามธนาคารหรืออะไรที่ค่าอาหารสร้างโรงเรียนคือเอาไปทำบุญไปหยอดตู้พักคือทำบุญซะนะคะแล้วซื้อลอตเตอรี่นะคะจะเป็นสิ่งที่ดีทำได้เลยแต่อย่าเอาเข้ากระเป๋าอย่าเอาไปซื้อของกินมันขัดลาภขัดดวงของคุณเก็บแล้วไปทำบุญต่อเลยเข้าใจนะคะโมทนาสาธุบอกให้เทวดาเห็นเลยว่าเราทำดีเราเก็บเงินเราไม่ข้ามเราไม่เหยียบเราไม่ผ่านแต่เราเก็บขึ้นมาเพื่อทำบุญอันนี้จะส่งผลให้ดวงของคุณเนี่ยเฮงมหาเฮงนะคะทีนี้ ในเรื่องของการงานการลงทุนอะไรใหม่ๆในเรื่องของการทำงานที่มีหุ้นส่วนคุณจะเป็นหุ้นส่วนเองหุ้นส่วนจากคนรักหุ้นส่วนจากครอบครัวหุ้นส่วนจากเพื่อนนะคะมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกแต่ว่าเดือนนี้อะไรที่คุณเครียดกังวลเรื่องการเงินมันจะผ่านไปได้ด้วยดีแต่ประมาณปลายปลายเดือนกุมภาเลยเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะผ่านไปได้ดีมีเกณฑ์ลงทุนอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมร้านบางส่วนเกิดขึ้นนะคะติดต่องานนะคะกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายจะมีจิตเมตตาเราสำเร็จติดต่อเซลล์ขายของกับเพศชายโดยเฉพาะเจ้าของกิจการจะประสบความสำเร็จค่ะการทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของมีการมีหุ้นส่วนจะผ่านไปได้ด้วยดีติดขัดอะไรทุกอย่างจะแก้ไขได้ประมาณปลายเดือนแต่ไม่มีอะไรหนักหนาสาหัสนะคะการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้การเปิดร้านการสร้างบ้านใหม่การต่อเติมบ้านไปในทิศทางที่ดีไพ่หนึ่งเหรียญใหญ่ไพ่พิองค์พระพิฆเนศไพ่เดอะซันเกิดขึ้นนะคะจังหวะดวงของคุณอยู่ภายใต้ฟ้าลิขิตพอดีเพราะฉะนั้นดวงจังหวะดีมันมาละเพียงแต่ว่าคุณจะมีบุญสูงมากแค่ไหนมีบุญมากก็ได้รับสิ่งที่เรียกว่าอานิสงส์ของความโชคดีเยอะแต่ถ้าบุญน้อยก็ได้รับตามกำลังบุญกำลังดวงของคุณนั่นเองมาว่าถึงบอกเก็บเงินได้ให้ทำบุญนะคะให้เทวดาเห็นให้เทวดารับทราบไพ่ใบนี้ดีค่ะ ไพ่องค์พระพิฆเนศนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชาอยู่จะไม่ว่าจะเป็นองค์พญานาคองค์พระพิฆเนศพ่อปู่ หรือว่าปู่ท้าวเทพสุวรรณปู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรปู่ฤาษีคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามนะคะที่คุณดูศรัทธาคุณบูชาอยู่หมอว่าแนะนำว่าให้คุณบูชาและสวดมนต์ทุกวันเลยได้ยิ่งดีนะคะสวดก่อนนอนพึมพำหรือว่าเดินทางไปไหนท่องบทสวดมนต์ได้ดวงของคุณจะบรรเจิดและโชคดีมากๆอุ้ยดวงดีมากๆนะคะ1เหรียญทับดวงเปิดกิจการใหม่คนอื่นแป๊กราศีเมษดีนะคะทีนี้เราไปดูในเรื่องของการเงินอย่างที่บอกดวงเฮงดวงปังเพศชายให้คุณให้การอุปถัมภ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สนับสนุนนะคะเป็นไปตามดวงกรรมเป็นไปตามบุญเก่าที่ทำมาบุญมากทำได้มากบุญน้อยก็ได้น้อยตามสัดส่วนของกำลังบุญเกณฑ์การทะเลาะนะคะหรือว่าเกณฑ์อุปสรรคจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นระมัดระวังการสื่อสารการพูดคุยการตกลงกันโดยที่ไม่ใช่แบบ face to face นะคะเป็นลักษณะแบบการพิมพ์ไลน์การพิมพ์ message การ inbox การอะไรก็ตามจะมีปัญหาเรื่องของความเข้าใจผิดเกิดขึ้นเข้าใจกันคาดเคลื่อนเข้าใจไม่ตรงกันเกิดขึ้นตลอดทั้งเดือนเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะสั่งซื้อลอตเตอรี่ก็ต้องระวังนะคะคุณมีอุปสรรคด้านการสื่อสารออนไลน์นะคะไม่ฟังกันไม่รู้เรื่องแต่คุณถ้าคุณทำเองเจอเองเดินทางเองแล้วดีนะคะไม่แนะนำให้ฝากซื้อลอตเตอรี่กับใครนะคะเอาใส่ดวงตัวเองดีกว่าเนาะ ทีนี้เราไปดูในเรื่องของ ลูกหนี้ที่ค้างคาคาราคาซังนะคะให้คุณติดต่อสอบถามลูกหนี้นะคะราศีเมษภายในเดือนกุมภานี้เขาอาจจะยังไม่มีจ่ายแต่เขาจะสัญญาว่าเขาจะจ่ายซึ่งเขาอาจจะจ่ายเป็นเดือน3นะคะแต่อาจจะได้เป็นเงินแบบเยอะขึ้นกว่าเดิมนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ต้องทวงถามนิดนึงแต่การทวงถามออนไลน์มีเกณฑ์ที่จะไม่พูดกันไม่เข้าหูอาจจะทะเลาะกันได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังคำพูดดวงของราศีเมษมีปัญหาเรื่องของออนไลน์การสื่อสารการพิมพ์นะคะแต่ถ้าคุยแบบเสียงกับเสียงเห็นหน้ากับเห็นหน้าไม่มีปัญหาค่ะ ทีนี้เราไปดูในเรื่องของความรักกันบ้างหนุ่มโสดสาวโสดราศีเมษแยกคลิปนะคะจะดูเรื่องของการหาเนื้อคู่นะคะราศีเมษคู่รักกับสามีภรรยานะคะคู่รักสามีภรรยา คนไหนที่มีบุตรยากหรือคนไหนไม่พร้อมมีลูกก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะคนไม่พร้อมมีเกณฑ์ตั้งครรภ์โดยไม่ได้นัดหมายนะคะตั้งครรภ์โดยที่เราไม่รู้ตัวหรือเราไม่พร้อมอันนี้ต้องคุมกำเนิดนะคะคนมีลูกยากราศีเมษดีใจด้วยอาจจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์ในเดือนนี้เกิดขึ้นแต่ให้คุณดูแลสุขภาพร่างกายของคุณหน่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือเป็นชายแต่ดวงของคุณจะมีเกณฑ์มีทายาทมีเกณฑ์ตั้งครรภ์เกิดขึ้นครอบครัวสามีภรรยาที่อยากจะมีลูกอีกคนก็มีเกณฑ์ได้รับทราบข่าวดีนะคะ ในเรื่องของ เขาเรียกว่า สิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตรวมถึงการบูชาเครื่องรางของขลังการมีบุตรการมีน้องการขอบุตรจากเทพทุกอย่างจะสำเร็จผลในเดือน กุมภาพันธ์นี้ถือเป็นเดือนที่ดีของชาวราศีเมษมากๆนะคะ แต่ว่าราศีเมษระวังเรื่องของการคิดมากแล้วก็เรื่องของอุปสรรคในการสื่อสารผ่านออนไลน์ทั้งหมดอาจจะมีปัญหาแล้วอาจจะทำให้ขัดดวงขัดลาภได้นะคะ อันนี้เตือนไว้ก่อนนะคะ ทีนี้ ในเรื่องของคู่รักกับสามีภรรยาเตือนไปแล้วเรื่องของเด็ก ถามว่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเลิกลากันไหมนะคะ บางคู่นะคะจะเป็นคู่ที่ไม่พร้อมมีบุตร แล้วมีขึ้นมาอาจจะมีข้อพิพาทหรือข้อพูดคุยกัน เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่พร้อมอาจจะต้องคุมนะคะ ทีนี้เราไปดูในเรื่องของสีบันดาลทรัพย์บันดาลโชค สีแบบนี้ใส่แล้วเปี้ยงใส่แล้วเด่นขึ้นประกวดแล้วชนะได้รับติด1ใน3 1ใน5หรือว่าติดชนะเลิศไปเลยก็ได้นะคะ สีนั้นนะคะคือสีทองกับสีเขียวนะคะ สีทอง สีเขียว สีเหลือง สีแดง นี่ค่ะ จัดหนักจัดเต็มไปได้เลยนะคะตรุษจีนใส่เฉดสีนี้ได้เลยราศีเมษถึงแม้คุณจะเมษแล้วคุณเกิดวันจันทร์ สีอลิของคุณคือสีแดงไม่เกี่ยวค่ะ นี่คือราศีเมษจงใส่สีที่หมอวาดบอกแล้วมันจะได้เปี้ยงเข้าใจไหมคะ นี่คือราศีนะคะ ไม่ใช่วันเป็นราศีนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัวเลขบันดาลทรัพย์บันดาลโชคนะคะ เลขบันดาลทรัพย์อันนี้หมอวาดบอกเลยคุณจะมีกำลังทรัพย์ที่ดีนะคะ มีเทวดาให้โชคนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชาถึงให้โชค แต่หมอวาดแนะนำแบบตามนี้นะคะ เลขของคุณนะไม่ต้องไปดูไหนไกลหนึ่งรถที่คุณใช้ เลขที่บ้านที่คุณอยู่ และ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลำดับเลขที่หรือว่าตัวสแตมป์ที่ใต้ฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นลำดับว่าผลิตองค์ที่ 9 องค์ที่ 8 เนี่ยค่ะ เลขมันอยู่แถวแถวคุณตัวคุณรอบๆตัวคุณ ไม่ได้ไปไกลไหนเลยสังเกตให้ดีมีโชคลาภแน่นอนค่ะ ทีนี้เราไปดูในเรื่องของการทำบุญหนุนดวงทำบุญก่อนซื้อลอตเตอรี่ทำบุญก่อนซื้ออะไรใหม่ๆนะคะ มันจะได้เสริมกำลังเทวดาให้โชคนะคะ แนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับสัตว์สี่เท้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นช้างม้าวัวควายหมาแมวทำได้หมด ยิ่งเป็นสัตว์ใหญ่ยิ่งดีน้องช้างได้ยิ่งดีทำบุญกับองค์กรช้าง องค์กรสัตว์ รักษาสัตว์ รักษาช้างได้ยิ่งดีนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งดีๆมงคลมากๆเลย สุขภาพร่างกายระมัดระวังเรื่องคนที่เป็นความดัน อาจจะมีเรื่องของความดันที่เพิ่มมากขึ้นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ราศีเมษระวังข้อเท้าแพง ระวังการออกกำลังกายที่หนักหน่วงจนกล้ามเนื้อขา ข้อเท้าตะตุ่มนิ้วเท้าอักเสบได้ค่ะ วันนี้ฝากไว้เท่านี้คนที่แชร์ คุณใจดี มือผู้ให้คุณแชร์เป็นวิทยาทาน คุณแชร์เป็นค่าครู คุณแชร์ให้ชาวราศีเมษเพื่อนของเราทำบุญได้ถูกต้อง ถูกดวง ถูกราศี และตรงเดือน มันส่งผลให้ผู้ให้ได้รับอานิสงส์แห่งความสุขค่ะ และความสุขจะบันดาลสิ่งดีๆให้กับคุณมาจากทุกสารทิศ เชื่อไม่เชื่อไม่รู้แชร์เป็นวิทยาทาน แชร์เป็นค่าครู หวังว่าคนที่ผู้ให้ผู้แชร์ย่อมได้รับกลับมาทวีคูณ วันนี้ฝากไว้แค่นี้รักษาสุขภาพสวัสดีค่ะ